SunitJo Travel Channel ครับ บางเบิดครับ แม่หลังจากที่ป้าจิ๊ด ขายโจ๊กแกไปขายอยู่หัวหินมานานนะฮะ สักเกือบปีได้ครับ ถ้าเพื่อนๆจำได้นะฮะโจ๊กป้าจิ๊ดนะฮะ แกหายไปจากบางเบิดนะไปขายแถวหัวหินนะครับนี่กลับมาแล้วนะครับ ก็ ยัง น่ากินเหมือนเดิมครับโจ๊กนี่ฮะ จะให้ดีนะต้องใส่ซอสซีอิ๊วขาวไปนะครับ อ๋อนี่ไข่ลวกนะฮะ ไข่ลวกเดี๋ยวกินก่อนแล้วกันไข่ลวก เช้าๆกินอาหารเบาๆครับ กาแฟไข่ลวก พริกไทยอยู่ไหนเอ่ย พริกไทย นี่ใส่พริกไทยเข้าไป นิดหนึ่ง ไม่รู้เขาบอกว่าบำรุงนะ แต่บางคนก็บอกว่ากินไข่ดิบไม่ค่อยดีนะครับก็แล้วแต่ ความคิดของแต่ละคนนะฮะเดี๋ยวSunitJoจะกินครับ ผมก็ยาวแล้วเดี๋ยวไปตัดเดียวอันนี้ อร่อย จัดไปครับไข่2 ฟอง อ๋ออันนี้เป็นโจ๊กดูหน้าตาโจ๊กก่อน ลืมใส่นี่ มีกรอบ
ไหนไข่ลวกอะ
หมดไปแล้วครับ ลงท้องไปแล้วฮะ ไม่ทันแล้วครับ
ทานได้อีกนานแล้วนะ
ครับนี่ใส่นี่เข้าไปโอ้เขาเรียกอะไรเอ่ยมีกรอบนะ มีกรอบ โอ้โหมีโอวัลตินอีกเอาอะไรกันแน่เอาโอวัลตินก่อนแล้วกัน โอวัลตินไม่ได้ใส่นมข้นเหรอป้าจิ๊ด
วันนี้น้องก็ไม่มี
อ๋อนมข้นไม่มีเหรอ
เอาข้าวที่เหม็นไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอานี่นะแต่ถ้าใส่นมข้นมันจะดูอร่อย
วันนี้น้องก็ไม่มีขอโทษที
ครับ นี่ครับป้าจิ๊ดครับหลังจากหายไปนานครับ ไปอยู่อะไรนะหัวหินนะป้าจิ๊ดนะ
หัวหินค่ะ
อ๋อไปอยู่หัวหินเป็นไงครับแถวนั้น
ดีค่ะ
ค้าขายดีไหมดีนะ
ดีดี
อ๋อ แล้ว นึกไงครับกลับมาอยู่ที่นี่อีก
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
กลับมาอยู่บางเบิดดีกว่านะสบายใจอ๋อบ้านจริงๆแล้วบ้านป้าจิ๊ดอยู่บางเบิดนะครับบ้านแกหลังเบ้อเร่อเลยครับอยู่ตรงข้างเขานะฮะ ก็ พอดีลูกสาวเขาเรียนที่นั่นนะลูกสาวป้าจิ๊ดเรียนที่นั่นก็เลย
เรียนที่นั่นไปอยู่เป็นเพื่อนลูก
อยู่เป็นเพื่อนลูก
แล้วก็กลับมาอยู่กับคุณแม่เพราะคุณแม่ไม่ค่อยสบาย
อ๋อต้องกลับมา
กลับมาอยู่เป็นเพื่อนแม่
ครับ กลับมาอยู่เป็นเพื่อนแม่
มาดูแลแม่
นั่นคือสาเหตุที่ต้องกลับมานะครับ
ใช่
แล้วโรงเรียนอยู่นู่นไหมอ่ะป้าจิ๊ด
อยู่โน่นค่ะ
อ๋อโรงเรียนอยู่นะอ๋อก็แยกกันอยู่โอเค
ไปอยู่กับลูกที่โน่น แยกกันอยู่
ครับดีครับ คือแฟนเขาคือลุงเหลี่ยมนะก็อยู่ที่นู่นเป็นเพื่อนลูกครับลูกสาวกำลังเรียนครับ เรียนอยู่มหาลัยแล้วมั้งนะ หรือม .6 อ๋อยังม.6
ม.6 ค่ะ
อยู่เลยอ๋อ
ม.6 ปีหนึ่ง
ไปครับมาดูโจ๊กดีกว่าโอ้ยน่ากินมาก อันนี้ผมมาคนสุดท้ายเลยนะเพราะว่า
หมดแล้ว
ตื่นสายวันนี้หมดจะหมดแล้ว อาจจะไม่ครบเครื่องเท่าไหร่นะฮะปกตินี่จะได้เยอะกว่านี้ครับนี่คูณขึ้นล้นขึ้นนี้เลยนะครับปกตินะครับ
<laughs>
นี่ครับน่าทานมาก โอ้ไอหมี่นี่พอใส่โดนความร้อนมันยุบเลยนะ
ยุบ
มันนิ่มเลยอ่ะอ๋อดีดีดีแบบนี้ นี่ถ้าเกิดบางคนใส่หมดนี่จะโดนด่าไหมครับ
ก็ที่ก็ไม่ได้จำกัดนะ
<laughs> ไม่จำกัดใช่ไหม
ไม่ใครจะทานเลยก็ใครจะทานก็ทานเลยที่ไม่ได้จำกัด
อ๋อนี่ครับ
ใครจะใส่เยอะใส่น้อยใส่ยังไงก็หมดก็เดี๋ยวก็ทำใหม่
อ๋อมีกรอบนะฮะ
คิดราคาเท่าเดิม
ราคาเท่าเดิมนะครับถ้วยเท่าไหร่ครับผมลืมถาม
25 บาท
25 บาทถ้าพิเศษ 30ของผมนี่พิเศษหรือธรรมดาครับ
ใช่ อันนี้ธรรมดา
ธรรมดา25โอ้อิ่มเลยนะครับมื้อเช้ามาฝากท้องไว้ที่นี่นะฮะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่มาเที่ยวบางเบิดก็แวะมาทานได้ครับนี่ครับ โจ๊กเห็ดหอมเห็ด
มีร้านเดียวค่ะ
ไข่อะไรนี่ไข่เค็มไข่เยี่ยวม้าเอามีขายด้วยของฝากแต่ช่วงนี้ไม่ได้เอาไว้นะ
ยัง
แต่ช่วงนี้ขายโจ๊กอยู่นะครับขายโจ๊กแล้วก็มีหมูปิ้งหมูย่างข้าวเหนียวพวกนี้ครับ นี่เลยครับมีกรอบไปทำทุกวันนะฮะ ถ้าเกิดไว้นานๆมันจะหืนนะแล้วมันจะไม่อร่อยนะแล้วมันจะไม่กรอบนะครับแบบนี้
ใช่ เราก็อย่าไว้ให้นานสิ วันต่อวัน
ส่วนใหญ่ก็จะหมด
อย่างมากก็ 2 วันหมดว่ามันจะหมดไง เราทำไม่เยอะเราทำแบบว่าพอกินหมดก็คือหมด
ครับ
พอลูกค้ามาก็ทำใหม่
อ๋อ
ทำเยอะไม่ได้ เยอะแล้วไม่อร่อย
ครับมาชิมกันนะฮะโอ้ ใส่หมูสักครึ่งโลไม่ได้หรอครับไหนว่าจะเอาหมูให้ผมอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเรามาโชว์หน่อยโชว์หมูย่าง
หรือว่าเอาหมด เหลือแต่อย่างนี้กินอะไรมันไม่อร่อยนะ เมื่อกี้คนที่โครงการก็พักที่โครงการก็มา
อืม
พรุ่งนี้มาใหม่นะพี่เอ๊ะผมมาทั้ง2 วันผมไม่เห็นพี่เลยเพิ่งมาผมบอก
<laughs> เพิ่งขายวันแรกนะ
เพิ่งขายวันแรกค่ะบอกว่าเพิ่งหยุดไป2
ครับ
เดือน ก็เพิ่งมานี่แหละ
อร่อยเหมือนเดิมครับ เพราะว่า
รสชาติจะเหมือนเดิม
หมูหมักนี่เป็นหมูนุ่มนะ หมูเด้งฮะอร่อยมากเลยกลมกล่อมครับ ไม่ต้องปรุงอะไรเลยฮะแต่ถ้าใครชอบปรุงก็มีเครื่องปรุงนะแบบนี้ครับ แต่SunitJoไม่ชอบเพราะว่า มันได้รสชาติแล้วนะฮะกลมกล่อมกำลังดีครับ
อันนี้หมด วิกสุดท้าย
นี่ป้าจิ๊ดก็แถมนี้ให้นะ ไม่รู้แถมหรือคิดเงินก็ไม่รู้ครับ
แถมค่ะแถมแถม
อ๋อแถมนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหมู
หมูแดดเดียวหมูทอดหมูทอดแดดเดียว
ย่าง หมูแดดเดียว หมูทอดแดดเดียวเห็นมีพริกไทยด้วยป่ะ
หอม ใช่
อ๋อหมักด้วยพริกไทยกระเทียม รสชาติหอมอร่อยนะครับนี่ปกติขายยังไงครับทานกับข้าวเหนียว
ทานข้าวเหนียวชุดละ20
ชุดละ20 บาทนะครับเป็นไม้ไหมเนี่ยเป็นไม้เสียบ
อันนี้ถ้าย่างเป็นไม้แต่ตอนนี้ไม่ได้ย่าง
อ๋อนี่ขายไม่ขีดอ่ะ หรือว่ากะเอา
กะเอา
อ๋อกะเอาใส่ไปกับข้าวเหนียวเลย
ใช่
อ๋อหมูข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวหมูนะครับ อันนี้พอดีข้าวเหนียวหมดนะครับก็เดี๋ยวก็ลองชิมดูครับว่าอร่อยไหมครับ
วันนี้ขายวันแรกไม่น่าเชื่อว่า คนก็คอยนาน
คนเยอะ คนคอยนานครับเพราะว่า
คนบ้านเราทั้งนั้นเลย
บางเบิดนี้ตอนเช้าไม่ค่อยมีอะไรทานกันนะครับ
อืม
หากินยาก หยิบชิมแล้วกัน
ไม่ยากหรอกถ้าที่ขาย บ้านท่าดวงก็ยังขาย
อร่อยเดี๋ยวใส่เข้าไปในกินแกนี่เลยดีกว่า
อร่อยนะน่าขายทานแต่โจ๊กอ่ะ
ได้รสได้กลิ่นหอมพริกไทยนะครับใส่ไปนี้
พริกไทยกระเทียม
พริกไทยกระเทียม แล้วก็กำลังดีครับไม่ไหม้นะ พวกนี้ทอดไหม้มากไม่ได้ครับ
ใช่
นี่แบบนี้เลย25 บาทคุ้มนะครับ ที่นี่ก็มีเมนูเกาเหลาด้วยนะเกาเหลาตำลึงฮะแบบนู้นนะครับแต่อันนี้ก็ทำกินเองนะ
อืม อันนี้หม้อสุดท้ายได้ชามสุดท้ายแล้วค่ะ
อ๋อจานสุดท้ายแล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วของเขาจะหน้า
ครบสูตรวันนี้อยู่
ตาดีน่าทานครับของเขา สูตรเฉพาะของ ป้าจิ๊ดเขาเลยนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ โจ๊กป้าจิ๊ดบางเบิดครับสวัสดีครับ